รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอุนฟีนะครับ วันนี้คุณครูอุนฟีจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับอาชีพใกล้ตัว ซึ่งในปัจจุบันมีอาชีพที่แตกต่างกันออกไป เยอะแยะมากมายเลย เด็กๆ อยากรู้ไหมว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ คุณครูขออ่านให้เด็กๆ ฟังเป็นบทกลอนนะครับ อาชีพมากมาย หลากหลายสาขา ต่างช่วยนำพา ให้ชาติก้าวไกล ชาวสวนตำรวจ พยาบาลตรวจไข้ วิศวกรร่วมใจ ช่วยไทยพัฒนา ยังไม่จบครับ คุณครูมีอาชีพตัวอย่างมาให้เด็กๆ ได้ชมกันด้วยครับ ไปกันเลยครับ
อะเด็กๆครับ ทุกอาชีพมีความสำคัญกับสังคมของเรามากๆเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าสำคัญอย่างไร ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง HWK Kids Channel ช่วยกดเลยครับ กดเลยครับ กดเลยครับ ครับผมครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย